แล้วทวดเขาเป็นห่วงนะรู้ไหม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday Happy
แม่แม่ เอามา Happy birthday พี่หน่อย
birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy
Happy birthday. เร็ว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 มาอวยพรเร็ว Happy birthday to you.
เอาแล้วเพื่อนแกไม่เห็นมาจิ
อ่ะทวดทวดยื่นให้กินหน่อย
อยู่ข้างใน
ให้พรมันด้วยให้มันเป่า
ทำไมไม่มา
ก็เรียกส่วนตัวนึกว่ามีมาส่วนตัว
อ่ะที่มา
อ้าวขอให้จีเป็นเด็กดี
มาถ่ายหน้ามัน
ขยันไม่ท้อชีวิต
เออ
จะอยู่ได้รอด
เรียนดีขยันไม่ท้อชีวิต
เพียร
ขอบคุณครับ
ให้พระเจ้าอวยพรเอาอย่าตอบก็บอกให้พระเจ้าอวยพร
เอา อืม
ขอบคุณครับยาย
ขยันขันแข็ง
ครับด้วยขอบคุณครับพี่
จิทำทันทีทำดีทุกเวลาให้
ครับ
อืม
เจริญรุ่งเรืองทุกเวลา นอนให้มีเวลา
เมื่อวานนั่งร้องไห้ไปแล้วรอบหนึ่ง
ร้องเพื่อ
คนดูเขามานั่ง Happy Birthday รอ Happy Birthday ผมตั้งแต่2 ทุ่มยันเที่ยงคืน
อะไร
เขานั่งอยู่กับผม30-40 คนนั่งผมร้องไห้เลย
<laughs>
น้ำตาแตกเลย มีคน
โอเค
Happy Birthday ขอบคุณครับ
ดูในเครื่องดูในนั่นนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
รู้ไหมนะว่าเงินใคร
โอเค